สวัสดีครับเพื่อนๆชาวโซลาร์เซลล์ทุกคนนะครับ คลิปนี้กับช่อง Power My Solar Cell นะครับก็มาเจอเพื่อนๆกันอีกแล้วครับสำหรับคลิปดีๆเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็การซ่อมต่างๆนะครับวันนี้จะมีเครื่องซักผ้านะครับที่อยู่ในคลิปนะครับตัวนี้ก็มีอาการเสียขึ้นมานะครับแล้วก็ใช้งานไม่ได้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีซ่อมและวิธีแก้นะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการซ่อมนะครับแล้วดูอาการครับว่าเป็นอาการอะไรนะครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทายางดำเงา เอ็ม เอ็ม Black ดำที่สุดใน สาม โลก สูตรใหม่ สองพันยี่สิบสาม ของไม่ต้องมีสำหรับคนรักรถต้อง เอ็ม เอ็ม Black เท่านั้น
เดี๋ยวเรามาลองเสียบปลั๊กกันครับดูว่าอาการเครื่องซักผ้ามันเป็นอะไรนะครับอาการนี้เป็นกันบ่อยนะครับสำหรับเครื่องซักผ้า ของ samsung นะครับตัวนี้อาการ หลายๆ คลิปที่เห็นนะครับผมจะเสียบปลั๊กดูนะครับ ตอนนี้ขึ้นหน้าจอแล้วครับแล้วก็อยู่ดีก็ตัวปั่นมันก็ทำงานนะครับไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ขึ้น IE นะครับตัวนี้หรือว่า หนึ่ง อี หรือ IE นะครับตัวนี้อาการนี้นะครับของเครื่องซักผ้า samsung นะครับขึ้นบ่อยนะครับแล้วก็มีสาเหตุ ที่แน่นอนนะครับว่าอาการนี้คือเกิดจากอะไรนะครับ มันจะมีโค้ดของมันนะครับสำหรับโค้ดการเสียของอ่า samsung นะครับ ว่าอาการนี้คืออะไรนะครับแต่ว่าตอนนี้เราเดี๋ยวเรามาเช็คนะครับเพราะว่าผมไม่มีเมนวลว่า โค้ดนี้คืออะไรนะครับก็มาดูไล่อันดับแรกเลยครับเปิด ฝาหน้าฝาหลังนะครับดูสายไฟทั้งหมดนะครับว่ามันมีอะไร พังไหมครับแล้วก็ เสียหายครับดูอาการครับมันจะร้องอย่างนี้ครับดัง IE แล้วก็ error เสียงออกมานะครับ อันนี้ ตอนนี้ผมก็ได้ถอดเรียบร้อยนะครับแล้วก็มาดูอาการนะครับเดี๋ยวเราไปถอดปลั๊กก่อนครับเดี๋ยวไฟช็อต
Okay.
ข้างหลังนะครับตอนนี้ผมถอดเรียบร้อยแล้วนะครับมันมี อาการที่เจอบ่อยนะครับตัวนี้ อาการตัวนี้มีอาการที่เสียบ่อยมากนะครับอันดับแรกเลยตอนนี้มันมีเพิกเศษขยะนะครับผมก็ได้ทิ้งไว้แล้วครับตรงนี้มันมีเหมือนกับหนูเข้ามานะครับกัดสายนะครับ แล้วก็มันมี เคยเข้ามากัดหลายรอบแล้วนะครับตอนนี้ผมก็มาลื้อดูครับว่ามีสายจุดไหนขาดไหมครับ ผมก็ไล่ไปเรื่อยนะครับไล่ทุกจุดนะครับลองถอดถอดสายดูเช็คนะครับแล้วก็ดูตำแหน่งต่างๆนะครับว่ามีสายอะไรขาดไหมครับตอนนี้ก็เลยมาดูตรงนี้นะครับ ไล่ตรงนี้เลยนะครับ IE มีอาการเดียวคือตัวนี้ครับตัววัดระดับน้ำนะครับมีปัญหานะครับ ระดับน้ำตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์อยู่นะครับหนึ่งตัวนะครับตัวนี้ก็ ผมจะถอดให้ดูนะครับว่ามันเป็น หน้าตาเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวถอดสายให้เพื่อนๆดูนะครับ อ่ะนะครับเพื่อนตอนนี้มี นะครับเป็นเซ็นเซอร์ตัวนี้ครับตัวนี้มีขายนะครับตัวละร้อยกว่าบาทถึงสองร้อยกว่าบาทนะครับตัวนี้ ก็มีขายตามร้าน อะไหล่เครื่องซักผ้านะครับตัวนี้เป็นหน้าตาแบบนี้นะครับถ้า สายทุกอย่างปกติหมดนะครับแล้วก็อีกอย่างคือจะมีสายยางด้านล่างนะครับตัวนี้ เป็นสายยางที่ไปวัดระดับข้างล่างนะครับจะต่อเข้าไปที่ตัวตูดถังนะครับตัวนี้นะครับถ้าสายยางขาดก็มีผลนะครับมันก็จะฟ้อง alarm เหมือนกันนะครับว่ามี หนูกัดอะไรหรือเปล่าหรือว่ามันชำรุดนะครับก็ฟ้องเหมือนกันแล้วก็ ตอนนี้ผม อาการนี้ผมเคยเปลี่ยนตัวนี้ไปครั้งแล้วครับแล้วก็ ใช้งานได้ต่อนะครับหลายปีที่แล้วตอนนี้ไม่น่าจะเสียนะครับเดี๋ยวลองลองเช็คจุดอื่นนะครับ จากที่ไล่มานะครับตัวนี้ก็ไปเจออยู่จุดนะครับมาดูสาย ตัวนี้ครับจะมีอยู่ สามเส้นนะครับตัวนี้ก็จะมี สำหรับสีนะครับจะมีอยู่สามสีนะครับเดี๋ยวไฟฉายส่องดูนะครับว่ามันมีสีอะไรบ้างนะครับ อันนี้ก็หามุมอยู่ครับผม นะครับมาดูกัน ก็จะมีอยู่สามสีนะครับครับสีริมสุดจะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับแล้วก็ตรงกลางจะเป็นสีส้มนะครับอีกฝั่งก็จะเป็นเหมือนกับส้มอ่อนนะครับก็จะมีอยู่สามสีนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันสายสามเส้นนี้มันไปไหนบ้างนะครับก็จะมีจุดต่างๆครับที่มันวิ่งไปนะครับก็พยายามรื้อดูนะครับสุดท้ายก็มาเจอตรงนี้นะครับเป็นสี อันนี้ครับเป็นสี เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับสีน้ำตาลเข้มนะครับตัวนี้มันมีรอยหนูกัดนะครับเหมือนจะขาดแล้วนะครับมันถลอก อ่านี่ครับเพื่อนตัวนี้นะครับจุดนี้ นะครับจุดนี้ครับผมมันก็เดี๋ยวผมจะมาต่อเส้นนี้ดูนะครับว่า ต่อแล้วเครื่องซักผ้าจะทำงานได้ไหมครับเพราะว่า ถ้าทำงานไม่ได้ต้องเปลี่ยนเซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับเพราะว่าเซ็นเซอร์ ก็มีผลนะครับถ้าอาการของเซ็นเซอร์เสียด้วยนะครับและในส่วนของสายยางมันก็ไม่ชำรุดนะครับหลักๆคืออาการ IE นะครับสรุปง่ายๆมีอยู่ สามจุดนะครับที่ เราต้องดูนะครับก็คือหนึ่ง สายไฟนะครับสายไฟต้องไม่ชำรุดนะครับ สามเส้นนี้นะครับหรือจุดต่างๆดูด้วยนะครับ อันดับที่สองคือตัวเซ็นเซอร์เสียนะครับ ก็ถ้าเซ็นเซอร์เสียก็ เราก็ไม่รู้สาเหตุครับถ้าใส่จุดอื่นดีนะครับก็แสดงว่าเซ็นเซอร์มันเสียนะครับอันดับอย่างที่สามครับก็คือ สายยางขาดนะครับหรือชำรุดนะครับตัวนี้ก็ ไล่เช็คสายยางด้วยนะครับตามข้อต่อมุมต่างๆครับบางทีเราเห็นอย่างเงี้ยมัน ไม่ขาดนะครับแต่พอจุด อับเข้าไปมุมข้อต่อนิดเดียวนะครับมันขาดนะครับมันรั่วครับอาการของตัว IE ก็จะขึ้นมานะครับสำหรับอาการเสียของเครื่องซักผ้านะครับ เดี๋ยวลองมา test กันนะครับเดี๋ยวผมไปต่อก่อนนะครับแล้วก็มา test กัน เดี๋ยวลองมาเสียบปลั๊กกันดูนะครับ ว่าอาการหายไหมครับ ปกติแล้วมันต้องปล่อยน้ำออกมานะครับ อ่านะครับเพื่อนตอนนี้โหมดทำงานปกติแล้วนะครับ เซ็นเซอร์ได้ทำการปล่อยน้ำ เรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ อาการเสียของ samsung นะครับที่ขึ้น IE นะครับ หรือว่า หนึ่ง อี นะครับ ที่มันขึ้นตรงหน้าจอนะครับ ก็เป็นอาการเสียที่บอกนะครับ มีอยู่ สาม จุดนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนลองไปเช็คดูนะครับสำหรับเพื่อนที่ใช้เครื่องซักผ้า samsung อยู่นะครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวปิดก่อน นะครับทำงานได้ปกตินะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ใช้ samsung รุ่นนี้นะครับ ก็ไปตรวจเช็คก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปที่ร้านนะครับ เราก็สามารถที่จะตรวจเช็คเบื้องต้นนะครับ แล้วก็รู้วิธีการซ่อมนะครับ มันก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับเครื่องซักผ้า samsung หรือเครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะครับ มันก็จะมีพวกสายไฟต่างๆนะครับ แผงทำงานปกติไหมครับ แล้วก็ตัวสายไฟอะไรขาดไหมครับสำหรับเช็คนะครับ มันก็จะมีตัวเซ็นเซอร์ปล่อยน้ำนะครับสองอันก็มีปล่อยไปที่ ทางด้านนะครับผงซักฟอกนะครับ ตัวนี้ที่เราใส่นะครับ แล้วก็มันจะมีสองวาล์วนะครับ แล้วก็สลับมาที่ตัวนี้ครับเป็นใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มนะครับ สำหรับเปิดน้ำนะครับ สั่งการแล้วก็จะมีเพิ่มเซ็นเซอร์ต่างๆ ก็จะมีแค่เซ็นเซอร์เช็คระดับน้ำนะครับ แล้วก็เซ็นเซอร์การสั่นแล้วก็ ของตัวเครื่องซักผ้านะครับ แค่นั้นเองนะครับสำหรับการเช็คจุดต่างๆ ของเครื่องซักผ้าอัตโนมัตินะครับ ก็จะคุยเยอะหน่อยนะครับ คลิปอาจจะยาวนะครับ ก็ให้เพื่อนรับชมหน่อยนะครับ เพราะว่าเป็นความรู้นะครับ เน้นๆให้เพื่อนนะครับ จะทำคลิปสัก สองสาม นาทีมันก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะบางทีเราตัดคลิปออกเยอะนะครับ ก็เพื่อนๆก็จะไม่เห็น รายละเอียดทั้งหมดนะครับ แล้วก็จุดซ่อมต่างๆนะครับ ก็คือมาบอกเพื่อนกันแบบชัดๆเลยครับ เห็นๆนะครับ อาจจะคลิปยาวหน่อยนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆรับชมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
Okay.
ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สาระดีๆเกี่ยวกับช่อง Power My Solar Cell นะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ฝากกดติดตามรับชมช่องด้วยนะครับ สวัสดีครับ
คลิปนี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ทายางดำเงา เอ็ม เอ็ม Black ดำที่สุดใน สาม โลก สูตรใหม่ สองพันยี่สิบสาม ของไม่ต้องมีสำหรับคนรักรถต้อง เอ็ม เอ็ม Black เท่านั้น